เกมเดียวที่เปลี่ยนชีวิตลอริส คาริอุสไปตลอดกาล โดยคาริอุสยอมรับกับสื่อว่าอาจต้อง retire เนื่องจากมองหาสโมสรใหม่ไม่ได้ กับด้วยเหตุผลที่ได้ลงเล่นแค่ 2 เกมเท่านั้นนับตั้งแต่ปี 2022 คาริอุสกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า หากคุณไม่ได้ลงเล่นนานขนาดนั้นเหมือนกับผม มันแน่นอนว่าคุณต้องมีพิจารณาถึงการ retire ผมยังไม่ได้ตัดสินใจ เพราะยังไม่มีความจำเป็น ผมยังฟิต ผมยังมีความสามารถ แต่หากประตูไม่เปิด ผมก็ต้องซื่อสัตย์และบอกกับตัวเองว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่น่าตื่นเต้น นายสามารถสนุกไปกับมันได้ และคาริอุสยังยอมรับด้วยว่าชีวิตตกต่ำอย่างหนัก นับตั้งแต่ก่อความผิดพลาดในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่แพ้เรอัลมาดริดและไม่อาจเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อีกเลย มันยากที่จะสลัดหนีเกมนั้น แม้ผมจะพยายามให้ผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในตัวผม ซึ่งผมรู้สึกว่าสมควรได้รับโอกาส แต่มันก็เหมือนกับว่าผมมีข้อด้อย แน่นอนว่าความมั่นใจของผมถูกทำลายหลังจากเกมนั้น ผมพยายามไม่ใส่ใจกับมัน แต่คุณไม่อาจหนีมันได้ คุณถูกจดจำ ผู้คนต่างพูดถึงคุณ ผมต้องเผชิญกับสิ่งนี้ตลอดเวลา และมันคือฝันร้ายในความทรงจำที่เขาไม่สามารถลบออกจากชีวิตได้